สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องเขมรวันนี้นะครับ รวมถึง TikTok ป๋าหนุ่ยทีวีและ TikTok อีกช่องหนึ่งของป๋าก็คือป๋าหนุ่ย TikTok ก็สวัสดีนะครับ อย่าลืมตามไปกดไลค์ไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าใครจะมีทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ก็พากันไปกดแม่งเลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะมีคลิปหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของวันพืชมงคลที่เราต้องย้อนหลังไปกันนิดนึงนะ ที่คนไทยกำลังซ้อมใหญ่อยู่มีขบวนแล่นาขวัญอะไรเดินอยู่นอกเต็มไปหมดเลย แล้วปรากฏว่าวันนั้นฟ้ามืดมัวหม่นแล้วก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาลงหลังคานะครับ ในขณะที่อะไรฮะเจ้าพนักงานพิธีการเนี่ยกำลังซ้อมตีระนาดติ้งตองตึงติ้งปรากฏว่าคนเขมรได้เห็นคลิปนั้นครับอุ้ยสะใจเจ็บดีใจจังเลยเนี่ยฮะไอ้เสียม เป็นไงละมึง ฟ้าผ่าสมน้ำหน้าแม่ง ปรากฏว่าโหราศาสตร์นะครับ นักโหราศาสตร์ไทยบอกว่าพฤติการการฟ้าผ่ามาลงตรงคณะรำตีกันอยู่เนี่ย เป็นการแสดงบ่งบอกถึงความรับรู้ของบนของพวกเทพพวกเหล่าบรรดาเทพเหล่าบรรดาเทวดาเนี่ยเขารับรู้กันตรงนั้นได้ และเขาก็คงจะบอกว่าให้ทำอย่างนี้ต่อเนื่องนะลูกนะ อย่าขาดนะเรื่องจารีตประเพณีเนี่ยต้องทำให้ครบทำให้ถึงนะครับ ก็ปรากฏว่าเขมรก็สาปแช่งคนไทย หัวเราะสะใจคนไทย เมื่อวานนี้ หลังจากที่คนเขมรแอบขึ้นไปทำพิธีกรรมแถวๆปราสาทตาเมืองธมไปล้างคำสาปพระเจ้าสุริยะวรมันนะครับเพราะเขมรกลัวไงกลัวต้องไปล้างคำสาปหลังล้างคำสาปเสร็จปุ๊บนะนัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมือนแรงกรรมไม่มี หลังจากเขมรแม่งสะใจคนไทยโดนฟ้าผ่าในขณะซ้อมใหญ่ในวันที่เราจะมีพิธีการพืชมงคล ปรากฏว่าเมื่อวานนี้หลังจากเขมรไปทำพิธีถอนคำสาป ปรากฏว่าฟ้าผ่าที่นครวัดทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิต และคนของเขาเองก็จะทั้งเสียชีวิตทั้งได้รับบาดเจ็บ ล้มตายกันประมาณ 3 คน และมีแนวโน้มว่าจะเสียชีวิตเพิ่มขึ้น รวมถึงเจ็บไข้ได้ป่วย หลังจากที่โดนกระแสฟ้าผ่าอย่างบางๆ ก็ประมาณ 40 คน สมน้ำหน้า เป็นไงล่ะเขมร นี่แหละคือชนชาติเขมรที่เที่ยวไล่นะฮะไล่เหยียบคนคนอื่นเขาพอถึงคิวตัวเองโดนบ้างเป็นไงครับ เงียบใบ้แดกเลยไอสัตว์ สมควรแล้วนี่ยังตายน้อยไปนะนี่คิดเอานะยังตายน้อยไป จริง ๆ น่าจะเยอะกว่านี้นะ ก็จะได้ไปกินอะไรฮะ ไปกินหมูกระทะฉลองแม่งซะหน่อยแม้เสียดายจริง ๆ น้อยจังเลยนะฮะจำเอาไว้นะเหม็นเรื่องแบบนี้ล้อเล่นกันไม่ได้ จุกกรูจุกกรูเต็ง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 สวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เลยนะพวกเรา สวัสดีครับ